โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปลงบอสกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลงบอสกันดีกว่า หาปีก ปีกผมหมด แม่งเป็นแท้งไม่มีปีกนี่ลำโคตรลำบากลำบาก โอเค ไป เดี๋ยวไปลงบอสกัน เดี๋ยวหาเพลงปลุกให้เร้าใจก่อน ไม่งั้นแม่งหลับแน่นอน โอเค มาเบาเสียงเพลงกันหน่อย นะฮะ วันนี้เราก็มาลงบอสกัน ก็เราได้อยู่ทีมเดียวกับ เจ้าพ่อแท้งนะฮะ ที่ลงบอสที่ผมคิดว่าจะเป็นแท้งที่ลงบอสโหดที่สุดละ อู้หูอู้หู โอ้ผมยิงไม่ไหว ผมยิงลูกกระจอกแล้วกัน อ๋อเอาดิ เอาดิ เข้ามาดิ เข้ามา อู้หูหกร้อย เย็ดเค อู้หูชิบหายแล้ว ไม่กล้ากดดูสกอร์เลย <laughs> แม่งตามหลังชัวร์ นั่นไง แม่งเฮียจูเนียร์แม่งไปไกลแล้วนะ <laughs> รอมาแสนห้าแล้ว ผมยังหกหมื่นอยู่เลย เอเราห้ามอู้ครับ อู้ไม่ได้ ห้ามอู้ ห้ามอู้ เอ แม่งการลงบอลนี่เป็นอะไรที่แบบ ง่วงมาก ง่วงมาก แม่งเลยต้องหาเพลงแบบ ปลุกใจ ไม่งั้นนี่แม่งมีหลับ แม่งไม่เปิดเพลงนี่แบบบางทีมันรู้สึกตัวทีแม่งห่มผ้าไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> หลับ โอเคมาตั้งใจยิงดีกว่า แม่งมัวแต่พูดดูแต้ม โอ้เพิ่งแสนคนอื่นแม่งสองแสนแล้วนะ โอเค มาค่อยยิง หนึ่งร้อยร้อยเฮ้ยแม่งก็ ระเบิดแรงที่หายเลย อืมรำคาญนะไอ้ลูกกระจอกนี่แม่งยิงแม่งเลยดีกว่า มาดิมานี่ เอาเอา เอายิง นี่เอาดิมามาดิมามา ไม่ยิง ยิงลูกกระจอกยิงข้างบนดีกว่า แต่มึงตามเขาไม่ทันแล้วเนี่ย อืม โอ้โหโอ้โหโอ้แหลกแหลก นี่ลงดันนี่อัดคลิปไปด้วยนี่แหลกนะเนี่ย มาตั้งใจยิงตั้งใจยิง เยสเคจูเนียร์ล่อไปห้าแสนแล้วครับ โอ้ แล้วดูผมดิ เท่าไหร่เองเนี่ย โอ้ ถ้ากับจูเนียร์หารสอง <laughs> แต้มโคตรทุเรศ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะลงบอส ประมาณสักสิบกว่านาทีได้นะ ก็ ถ้าง่วง ถ้าดูแล้วง่วงก็ดูคลิปอื่นดีกว่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาลงบอสก็เลยอัดให้ดูครับ เวลาลงบอสเป็นยังไง เนี่ย ผมได้ทีมดีมากเลยเนี่ย สบายสิครับกู <laughs> เลย ทีมดีเนี่ย ผมเลยอู้ได้กำ เนี่ย อุ้ย ผ่านแล้วเนี่ย ตัวแรก โอ้โห ดูแต้ม โอ้ แต้มผมเท่ากับจูเนียร์หารสาม <laughs> โคตรทุเรศ อืมอืมอืม เนี่ยบอสเนี้ยยิงง่ายนะ ผมว่ายิงง่ายกว่าบอส บอสสองอีกอะบอสที่ Purgatory อะไอตัวลาวายิงง่ายกว่าแต่บอสนี้แม่งแรงมาก นั่นเราก็ต้องแบบถึกไว้ก่อน แล้วก็ตอนเนี้ย ถ้าเป็น เนี่ยผมชอบแอบอย่างเงี้ย แม่งมันจะยิงไม่โดนครับ บอสมันโง่ <laughs> เอฟ พี เอส ผมเหลือสามสิบหกเองอะเอาดิ เนี่ยแม่งคอมก็เก่านะคอมแบบ ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว แอบก่อนแอบก่อนแอบยิง เอาชิปหายปืนแม่งรีสองกระบอก โอ้ย โอเคโอเค ไม่ไหวแล้วกดผ้าแดงอุ้ยหนีก่อน โหเทพจูเนียร์จะตายครับ โอ้เฮียแล้วเฮียแล้วชิบหายแล้วโอ้โหหนักหนักหน่วง เดี๋ยว ขอแอบแป๊บ โอ้ตอนนี้นี่มือพันกันหมดแล้วครับ โอ้โอ้ย อืมเอาเรื่องเนี่ยโอ้ยเฮียเฮียเฮีย กำกำ เฮ้ยได้ทำเลแล้วเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ อ๋อเอาสิ เอาติดขี้เอาสิ อ้าว ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม กำ เราต้องทำทุกวิถีทางครับเพื่อไม่ให้ง่วงเวลาลงบอส หาเพลงที่แบบฟังแล้วแบบแม่งไม่ง่วงครับ ไม่งั้นแม่งมีหลับอ่ะแม่งมีห่มผ้านอนแน่นอน ตัวเมืองที่นานมา วิไลงามตาประเทศธิดา สิ่งที่วิน เนี่ย เนี่ยโอ้โหเนี่ยหืม sniper แม่งเมื่อกี้มันยิง sniper ใส่เราอ่ะ ไม่แฟร์เลยว่ะไม่เลงแต่มึงยิงได้อ่ะ ไอ้บอสมันทำหน้าโง่แล้วตอนนี้เลยครับเนี่ยตอนเนี้ยแม่งต้องรีบยิงครับแม่งกำลังทำหน้าโง่เนี่ยโง่ไอ้โง่ไอ้บอสโง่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 ไอ้บอสโง่ <laughs> เนี่ยตอนไฟลุกนะครับอย่าไปยืนตรงที่มันเป็นทางที่มันแยกออกไปข้างนอกนะครับไม่งั้นแม่งโดนไฟเผาตายนะครับ ไฟมันแรงนะบอสเนี่ย ทางนี้ก็คือแอบแอบอยู่ระหว่างเสาอ่ะแอบอยู่เสาตรงกลางดีกว่า โอ้โหไม่ได้แล้วต้องช่วยเพื่อนอือหือดูดูมัน โอ้ไม่ได้เอ้ยอย่าแตะเทพจูเนียร์เราดิ อย่าอย่าอย่าเฮ้ยบอสทำหน้าโง่แล้วไอ้โง่ไอ้บอสโง่นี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 ่เอาดิเอาดิเอาดิ ยิงยิง ยิงยิงยิงโอ้ยิงไม่โดนเลย โอ้ เอฟ พี เอส เหลือสิบแปดครับ อือหือหนัก โอเค ขึ้นมาสามสองแล้ว เอามาดีไปดีซะแล้ว <laughs> มาดีแม่งไปก่อนเพื่อนเลย โอเค มาไกลแล้วเนี่ย ขอปีกอะขอปีก อยากได้ปีกมากเลย ไม่ได้ใช้ปีกบอลมาเป็นเดือนแล้วว่าผมอะ <coughs> รำคาญได้ลูกกระจอกนี่มากเลย เนี่ยไหนมาอีกอะเนี่ยมานี่มา นี่เดี๋ยวเคลียร์ให้เอง เนี่ยไฟลุกนี่ นี่ฮะ อย่าไปยืนตรงนี้นะฮะ อย่าไปยืน เฮ้ยบอสแม่งทำหน้าโง่อีกแล้วอะทำไงเนี่ย ยิงนี่ ยิง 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 ไปไหมนี่ นี่ ยิง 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 โอ้ชิบหายเกือบหนีก่อนไม่ไหวละ ไม่เมื่อกลอย รบเก่งเองใครเขา โอ้เสียงไม่ดีแต่ใจรัก อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย น่ารำคาญว่ะยิงแม่งให้มันดิ เนี่ยแม่งทำหน้าโง่แต่แม่งหันตูดให้อีกเอาดิงยิงแม่งนี่เอาดิ <laughs> เอายิง ผ่านมาแล้วเอาชิปละโอ้ เอฟ พี เอส แม่งตกอีกแล้วครับอือหือ เอาดิ โอ้เทพจูเนียร์ล่อไปล้านสี่ผมยังหกแสนอยู่เลยเนี่ยโอ้ตายละ อ้าวผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกกระจอกมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น นี่นี่ตัวสุดท้ายเอา สิ
Vera con la papaya.
ผ่านแล้ว โอเค ไปเปิดการ์ดกันดีกว่ามาอยากได้ปีกอะทำไงดี เพราะหัวคอเธอ ทำ ปีกจงมาปีกจงมา เอิม เออ อือหือนั่นดิ โอ้ยับ เหนื่อย ไม่ได้อะไรเลย โอ้ยตายละ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับคลิปหน้าไอ้คลิปคลิปที่อะไรล่ะคลิปหน้าครับสวัสดีครับ